ค่ะคลิปวิดีโอนี้นะคะจะเป็นขั้นตอนในการแต่งตั้งแอดมินประจำโรงเรียนนะคะ ซึ่งจะเป็นบทบาทหน้าที่หลักของแอดมินประจำเขตค่ะ เริ่มแรกเลยนะคะให้แอดมินประจำเขตค่ะเข้าสู่ระบบนะคะ จากนั้นให้ กรอกอีเมลและก็รหัสผ่านนะคะ จากนั้นกดเข้าสู่ระบบ หากเป็นการเข้าใช้งานครั้งแรกนะคะ จะมี ข้อความแจ้งเตือนนะคะ เพื่อให้ ทางแอดมินเขตนะคะ ได้ทำการ activate account นะคะ ให้กดตรง ส่งเพื่อให้ระบบนะคะ ส่งเมลเพื่อยืนยันการใช้บัญชีนะคะ จากนั้นนะคะให้เข้าไปในอีเมลนะคะ จะได้รับข้อความเพื่อที่ให้ทำการเปิดใช้งานนะคะ ให้กดตรงเปิดใช้งานค่ะ ค่ะสำหรับขั้นตอนการแต่งตั้งแอดมินประจำโรงเรียนนะคะ ก็คือ เริ่มแรกเลยเนี่ยให้ติ๊กตรงยอมรับเงื่อนไขการใช้บริการค่ะ จากนั้นนะคะให้กดยอมรับค่ะ แล้วก็ระบบอะค่ะจะพาเข้ามาสู่ในส่วนของหน้าเดชบอร์ดที่มีหน้าตาประมาณนี้นะคะ ก็คือจะประกอบไปด้วยเมนูการจัดการผู้ดูแลระบบค่ะ แล้วก็เมนูการจัดการผู้ใช้งานค่ะ รวมไปถึงเมนูการจัดการห้องเรียนค่ะ ซึ่ง หน้าที่หลักๆของแอดมินประจำเขตที่จะต้อง เข้าไปแต่งตั้งแอดมินประจำโรงเรียนนะคะ ก็คือต้องเข้าไปกดเมนูตรงนี้ค่ะ ก็คือการจัดการผู้ดูแลระบบค่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูในส่วนของระบบจริงกันเลยนะคะ ค่ะสำหรับหน้าระบบจริงของ ผู้เป็นแอดมินประจำเขตนะคะ ก็คือจะมีหน้าตาแบบนี้นะคะ ซึ่งเมนูหลักๆเลยเนี่ยที่ทางแอดมินประจำเขตต้องเข้าไปแต่งตั้งแอดมินประจำโรงเรียนนะคะ ก็คือเมนูการจัดการผู้ดูแลระบบนะคะ ก็ให้คลิกเข้าไปค่ะ จากนั้นนะคะระบบจะ โชว์หน้าเดชบอร์ดแบบนี้นะคะ ก็ให้กดไปที่การเพิ่มผู้ดูแลระบบค่ะ ค่ะซึ่งแอดมินประจำเขตนะคะ จะต้องอขอข้อมูลมาจากคุณครูผู้เป็นแอดมินประจำโรงเรียนนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยชื่อค่ะ นามสกุล เลขบัตรประจำตัวประชาชนค่ะ และที่สำคัญเลยก็คืออีเมลที่สามารถเข้าใช้งานได้จริงนะคะค่ะแล้วก็ให้กรอกเขตอำเภอนะคะ แล้วก็ สถานศึกษาค่ะ เมื่อกรอกเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้กดบันทึกค่ะ ค่ะเมื่อกดบันทึกแล้วนะคะ ชื่อของคุณครูนะคะ แล้วก็อีเมลตำแหน่งรวมไปถึงโรงเรียนนะคะ ก็จะมาปรากฏอยู่ทางหน้านี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ ขั้นตอนการมอบหมายแอดมินประจำโรงเรียนนะคะ ของแอดมินเขตค่ะ